พี่คะโทษนะคะ หมอประจำตัว3คนนี่คืออะไรเหรอคะ
ถ้าอยากรู้ว่าหมอ3คนคืออะไร ไปชมไปพร้อมกันเลยค่ะไป
สวัสดีครับ ผมชื่อนายเดชายานานันท์ครับผม ชื่อเล่นชื่อโอครับ ผมเป็นลูกชายของคุณแม่ลำยวน บุญมาก อายุ 63 ปีนะครับ แม่เป็นโรคความดันโลหิตสูงรักษาตัวมาหลายปี จนเมื่อเดือนตุลาคมปี 2561 แม่ล้มป่วยหนัก หมอบอกว่าเลือดออกในสมอง รักษาตัวที่โรงพยาบาลน่านประมาณเดือนเศษ ช่วงเวลาที่รักษาที่โรงพยาบาลน่าน แม่ได้รับการดูแลอย่างดี จนหมออนุญาตให้แม่กลับบ้านได้ ก่อนจะกลับบ้าน ผมเห็นทีมคุณหมอพยาบาล มาร่วมพูดคุยกันหลายคน ผมกังวลใจมาก แต่หมอก็บอกว่าไม่ต้องกังวลใจนะ จะมีหมอตั้ง3คนดูแลแม่ผมที่บ้าน การกลับบ้านของแม่ได้รับการช่วยเหลืออย่างดี ก่อนหน้านี้อสม.นาน้อย และเพื่อนบ้านอีกหลายคนได้ช่วยกันทำความสะอาดบ้านและข้าวของให้เป็นระเบียบเตรียมพร้อมให้แม่สบายที่สุด จากนั้นทุกวันก็มีความช่วยเหลือจากหลายคนที่ผมก็นึกไม่ถึง คุณน้าอสมน้อยเข้ามาดูแลมาวัดความดันวัดไข้การสอบถามอาการ การกินยาและอีกสารพัดหลายครั้งที่น้าอสมน้อยได้โทรศัพท์ไลน์คุยกับคุณหมอและแม่เลี้ยงพยาบาลรวมทั้งมาพร้อมกับหมอที่สอนกายภาพ หมอที่คุยเรื่องช่วยเหลือสังคมสงเคราะห์ทุกคนมาจนสนิทในคนในครอบครัว ผมจำชื่อทุกคนได้ดี คุณหมอเมย์พยาบาลแม่เลี้ยงเจี๊ยบและน้าอสมน้อย เป็น3คนหลักที่ดูแลแม่ของผม ยังมีความช่วยเหลือจากเทศบาลเมืองน่านและได้สนับสนุนจากโรตารี่ตลอดเวลาที่ผ่านมา 2 ปีกว่า ผมรู้สึกว่าแม่ได้รับความดูแลอย่างดีสม่ำเสมอและผมอบอุ่นใจเหมือนทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมจนคุณแม่อาการดีขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้แม่เริ่มหัดเดินได้เองมากขึ้นไม่เคยเป็นแผลกดทับครับผม
การทำงานของเรานะคะก็สอดคล้องนะคะกับนโยบายของกระทรวงนะคะเพื่อให้คนไทยทุกครอบครัวมีหมอประจำตัว3คนค่ะก็ ถือว่าเป็นนโยบายที่ดีนะคะในการเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยค่ะ
รู้สึกดีใจมากเลย แล้วก็ต้องขอขอบคุณทางพี่เลี้ยง แล้วก็ทางโรงพยาบาลทางคุณหมอที่ได้ช่วยให้ความแนะนำว่าจะปฏิบัติกับคนไข้ได้จะใดค่ะ
ผมและคุณแม่ต้องขอขอบคุณโครงการคนไทยทุกครอบครัวมีหมอประจำตัว3คนขอขอบพระคุณครับ
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ นี่เป็นการดูแลประชาชนทั้งในที่บ้านแล้วก็ที่ชุมชนแบบใกล้ตัวใกล้บ้านใกล้ใจ มีหมอประจำตัวตั้ง3คนคอยดูแลเนี่ยโคตรโชคดีเลยค่ะ หมอครอบครัวที่พึ่งของครอบครัวอย่างแท้จริง
ถูกใจกดไลค์รัวๆเลยค่ะ